ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
นี่อาจารย์เนี่ย
ไปเขียนดวกบานมาแล้ว
ครับในเถียนนกหมานได้ตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง ช่วงบ่ายนัดกันออกมาครับ ล่มพี่น้อง นี่ผู้หนึ่งครับนี่
ครับสวัสดีครับเสียเท่าสายแห้วครับ ห่างหายไปโดนครับ
เออเอาเมื่อนี้ว่างๆกันเลยนัดกันออกมาครับ ผมเอาเจ้าเพชรวังทองใส่มุมนี้นะครับใส่แล้วก็ลงมา เอ่อพ่อใหญ่เถียนเอาเจ้าเอ็มร้อยหรือเจ้าสล็อตเดิมครับอยู่มุมนี้ พ่อใหญ่ทุน อยู่ต้นนี้ครับกกขามเจ้า
เจ้าริวเมค่า
เจ้าหลิวอีหยังก่อ
เมค่า
เมคาพนาครับ นัดมาก็ใส่แล้วก็มานั่งโซกัน บ้านนี้ก็เลยสิถามอาจารย์ใหญ่เพิ่น คือว่าเขาเอาพระมาเตาะมาเปลี่ยนนกติ
เสร็จแล้ว
พระอีหยัง
โอ้ย
ฮะ
คนก็เป็นคนใจเดียวบ้านนี่
พระอีหยัง
เขาว่าล่อหาแล้วว่าซั่นน่ะเออก็เลยเปลี่ยนแล้ว
เอาเขาเอาเอาเปลี่ยนตัวไหน
เอาบักกันเทพนม
เออเออเออเทพพนม
น้อยไป
เออมันมันยกปีกเป็นบางเทือครับเพิ่นเลื่อนเทพพนม
เลี้ยวไปเสี้ยนพระเขาเบิ่งเขาหลุดว่าโอ้
เอา อ๋อเปลี่ยนกันตกลงเปลี่ยนกันแล้ว
เปลี่ยนกันแล้วเข้าไปฮอดบ้านจนน้ำขึ้นน่ะเปลี่ยนขึ้นเอาลงไป
เอา เปลี่ยนกันแล้วเอาพระไปให้เซียนพระเบิ่ง
เออเอาผ้าไปเขาเบิ่งเขาว่าโอ้ยเจ้ามาหยังกัน พ่อใหญ่ว่าซั่น
เออเออล่อหาเนี่ย
นี่ร้องหาเด้อนี่มันนั่น
ของปลอมบ่
โอ้ยจะซื้อหัวอาหารนกถุงละสิบห้าบาทเจ้าก็ยังบ่ได้อยู่ว่าซั่นเขาว่า
วาย <laughs>
โอ้ยแต่ก็โทรหาเสี้ยนทุนตัวบาทเดียว
เดือดร้อนเทียนทุ่นอีกบ้านนี่
เออ ฮะ
เดือดเดือดร้อนเทียนทุ่นสายแห้วอีกแล้ว
โอ
ไป้นำหานกไข่แน่ว่าซั่น
ย บ้านนี้ไปเอานกขึ้นซั่นบ่
เอาขึ้นนั่นแล้วเนี่ยพอของเขาของแท้เนาะของเขาของปลอมไม่เจ้าไปให้หยัง
เอา เอานกแท้กับพระเนาะมันก็
พระกระสังของปลอมเนาะ
พระแท้ต้องบิณฑบาตบ่
เออ
โอ้ยพระแท้ต้องบินแล้วมา โอ้ก็คือบ่ให้เขาเจ้าไปโลด
โอ้ยบ่ มันคือสัวกันโพดเว้ย
เนอะ คือยังคนหัวอ่อนโพดเล่นมาคักแล้ว
เออ
บ่
เอออันว่าโอ้ย ข่อยบ่มีนกเล่นบ่มีหยังอะปั่นไปเล่นในถัวก็จะบอกนอนไปเด้อเออ
ก็ว่าไปติ
เออก็สิให้อยู่พี่ซื้อ
ก็สิให้อยู่มีอยู่นกก็สิบ่สิแอบสินั่นน่ะ
เออบ่เอาเงินซ้ำ
เออ
อันนี้หลงเขาล้มเขาจังได๋ซั่น
โอ้ยจัก เจ้ามาแต่ตอนนกอีแม่ก็เทิงเกี่ยวหมูแล้วแล้วก็มานั่ง
เออ
แต่พูดพูดมาเพิ่นได้คิดอีหยังกันนะแบบว่ามันทำมาจุดตอนละ
โอ้ย
นี่สายแห้วบ่ถูกจักเนาะ
เออ
เออ
สายแห้วนำท่านซื้อ
เออ
อาจารย์มิดจัดแล้ว <laughs> สายแห้วน้ำคูบขึ้นได้ตัวนั้น
เอ
ต้องมีให้รางวัลให้เด้อ
อ เออ
ค่าน้ำจับ
เอา
แต่ว่าไปฮอดไปเลยไปเอาของกันนั่นไม่กันเนาะก็ก็สัตว์เราก็ปลดมาขึ้นมาให้ปุ๊บปั๊บพุ่นเด้
อืม
เราก็สิฮู้เพราะเราเนาะ
เออ
อืม
บ่
เออ
แสดงว่าเอานกขึ้นมาแล้ว
เอานกขึ้นมาแล้ว
เอาไปเพราะสมม่วงน้ำจี้เขาเลยมา
บ่พอชั่วโมงเนาะนำเนาะ
โอ้เอาเอาเอาแล้วเนาะ
อืม
เอ็มร้อยมันบ่ได้เรียกต้นแล้วบัดอาจารย์ทูนว่าบักเจ้าเพชรลำพูนนั่นเจ้าลำพูนมันเพิ่นว่าสิไปเอาขึ้นสิได้อยู่บ่ละบาด
โอ้ย
โอ้สิหาผ้าไปแล้วจักสามองค์
เดี๋ยวมึงดาวรถบ้าน <laughs>
คันมักพระเดี๋ยวพระไปจักสามองค์ให้เลือกเอา
เป็นไดเป็นเป็นไดบาดนี้
เดี๋ยวหาภาพมันไปให้บ่
สิเอาผ้าไปแลกเอาบักลำพูนขึ้นบ่
เอาเป็นวัดไปเลย
เอาเป็นวัดเลย
<laughs>
โอ้ยมีตัวเดียวเบิดแล้วก็ก็
เลี้ยว เลี้ยวเบิ่งเลี้ยวเบิ่งรถฟ้าบาดแม่นบ่
เอาบอกเราพูดไปกันเบิดนั่นแล้ว
เออเลี้ยวเบิ่งฟ้าแม่นบ่
<laughs>
เนี่ยเป็นไดบาดนี่มาอยู่อยู่นำอยู่นำผมได้สองโตพี่น้องนกบ่งใดเหนียวๆนี่เอามันไป
เรียบร้อยแล้วจี
บาดนี้ได้อาจารย์ทุนเสียเท่านกเขาขันสายแห้วนี่
เอาไป
ก็เลยให้เพิ่นไปเพิ่นยังไงแล้วบ่มักว่าเอาให้พ่อใหญ่เถียนบาดนี่
มันหมานบ่มักมักมักแห้วๆนะ
อืม บาดมักสายแห้วว่าซั่นมาอยู่นำพ่อใหญ่เถียนมื้อละสองละสามพี่น้องนกโลงเดียวครับ <laughs> ขันบ่เป็นเจ้าบ่เป็นเจ้าแต่ว่าหมาน <laughs>
มันว่ามันขันบ่ม่วนว่าซั่นมันว่า
เออ
<laughs>
ไปนำกันนี่
หัวคนสมันละจี
ถ้า ถ้าไปนำกันนี่น้อยเพิ่นได้สองได้สามเพิ่นแล้วซุมนี้ยังสิได้ขี่ปะติ๋วนำก้นผู้ละแต้มลองเบิ่งตัว
แล้วขันคือคือคือเจ้
ครับเว้านัวหัวมนออกมาสายทางพี่ล่ะครับโคกบามุ่นครับเออโคกบามุ่นบ้านวังสมบัติตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงพี่น้องออกมาเล่นที่ซื้อดอกครับสถานการณ์แบบนี้
มาเล่นซื่อๆดอกมื้อนี้
ฮ้ อนใบไม้ก็โล้นเบิดครับ
ฮ้อนหลาย
แล้วฝากฝากไปหาพ่อแอ้นะวันอาทิตย์เออเจอกันพ่อแอ้เอ้ย
โอ้ผมบอกแล้วแล้ว
เออบอกแล้วก็สิติดตามคลิปก็สิพะเนี่ยไปเอาอยู่เด้อลูกไปเอาอยู่เนี่ยสองหนาเด้อ
อืม
ส่งท่านขึ้นไปใช่มองกัน
ไปใส่ ไปตรงใด
ทวนขึ้นไปนี่เนาะไปฮอดอันบ่ทันฮอดบ่กล้ามีทางแยกไปนี่
อืม
แยกซ้ายไปหั่นน่ะนกพงนี่มีอยู่
โอ้ยมือมืออื่นก็สิไป
ผู้ใดว่างก็ไปก็ได้ใกล้ๆเนี่ย
เออมืออื่นผมสิไปนั่งเฝ้าซุ่มเต้นหน้าหมอลำซิ่งตัว
รักษาความปลอดภัย
<laughs> บ่ว่าแล้ว
มันไปเต้นน้ำเขาก็บ่จักละ
ไปบ่ไปไปอยู่วงมันยากตัวนี้
อืม
เออบ่ยากแล้วมันหมอนมวนตัวนั้น
โอ้ย ไปเบิ่งหมอม่วนไปนั่งเฝ้าคนเนาะม่วนเนาะเจ้าของบ่ม่วนแล้วของเมื่อยเนาะ
ไปนั่งเฝ้าคนก็คักแล้ว
เอาครับพี่น้อง อ่าคลิปนี้ก็เดานัวหัวมวนกันนะครับ ส่วนนกสิเป็นยังไงนั่น <laughs> เปอร์เซ็นต์สิแห้วนี่หลายครับแต่อาจารย์ใหญ่เพิ่นได้ตัวหนึงนั่นล่ะ เพิ่นเอาเมื่อไว้แล้วครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ